ติดตามข่าวภาคเหนือในช่วงนี้กันต่อนะคะ ไปดูเรื่องของข่าวดีค่ะของ แนวชายแดนที่จังหวัดเชียงรายกันบ้างค่ะ
ครับ
ซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายก็ประชุมร่วมกับประธานสภาผู้แทนประชาชน แขวงบ่อแก้ว สาธารณรัฐ ประชาธิปไตยประชาชนลาว ซึ่งเตรียมเปิดด่านพรมแดนถาวร 4 จุดในวันนี้ค่ะ นายภาสกรบุญยลักษณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายพร้อมคณะประชุมร่วมกับท่านจอมศรีรัตนบันประธานสภาผู้แทนประชาชน แขวงบ่อแก้ว และท่านเขื่อนเพชรวงจันทร์รองเจ้าแขวงบ่อแก้ว สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว พร้อมคณะผู้บริหารแขวงบ่อแก้วณห้องประชุมที่ว่าการแขวงบ่อแก้ว สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเพื่อหารือแนวทางการเปิดด่านพรมแดนถาวรระหว่างประเทศไทยและสปป.ลาวที่ปิดมานานกว่า 3 ปีจากสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด -19 โดยที่ประชุมมีข้อสรุปพร้อมเปิดจุดด่านผ่านแดนถาวร 4 จุด คือจุดผ่านแดนถาวรท่าเรือบักตำบลเวียงอำเภอเชียงของ จุดผ่านแดนถาวรสะพานมิตรภาพที่ 4 เชียงของห้วยทราย จุดผ่านแดนถาวรสามเหลี่ยมทองคำบ้านศพรวกตำบลเวียงอำเภอเชียงแสน และจุดผ่านแดนถาวรหน้าที่ว่าการอำเภอเชียงแสน ตั้งแต่วันที่ 18 พฤษภาคมเป็นต้นไป ส่วนจุดผ่อนปรนการค้า 2 จุดก็คือจุดผ่อนปรนต้นพึ่งตำบลเวียงอำเภอเชียงแสน และจุดผ่อนปรนบ้านแจมป๋องตำบลหลายงาวอำเภอเวียงแก่นนั้น ทางแขวงบ่อแก้วจะรับพิจารณา ซึ่งหากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 มีแนวโน้มในทางที่ดีขึ้น จะพิจารณาเปิดจุดผ่อนปรนได้ภายใน 60 วันค่ะ
อย่างไรก็ตามนะครับผู้ที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยยังคงต้องปฏิบัติตามมาตรการของศบค โดยผู้ที่ได้รับวัคซีนครบทั้ง 3 เข็มไม่ต้องแสดงผลตรวจ RT-PCR ส่วนผู้ที่ยังไม่ได้รับวัคซีนหรือว่ารับวัคซีนไม่ครบให้ยืนยันผลตรวจ RT-PCR ที่เป็นลบนะครับไม่เกิน 72 ชั่วโมงและต้องลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน Thailand Pass ด้วยครับ ถือว่าเป็น